สวัสดีครับทุกคนผมเดียเซอร์ ปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีของทีวีจอใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าใครตามช่องของเราเนี่ยก็คงจะรู้เลยว่ารีวิวแต่ละรุ่นที่ปล่อยมานะครับมีขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแล้วทุกคนทายกันออกไหมครับว่าทีวีที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้เนี่ยมีขนาดกี่นิ้วครับติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าหลายคนอาจจะทายกันออกแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีขนาด แปดสิบห้า นิ้วครับกับ Toshiba รุ่น แปดสิบห้า แซด เจ็ดเจ็ดศูนย์ อาร์ ครับ สเปคด้านภาพและเสียงของรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับหัวแถวเลยนะ ตัวเครื่องเนี่ยมีความละเอียด สี่ เค นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ พร้อมกับเทคโนโลยี Quantum Dot นะครับ วางหลอด backlight แบบ Full Array Mini LED นะ รองรับ เอช ดี อาร์ ขั้นท็อปนะครับ ทั้ง Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ ส่วนเสียงของเขาเนี่ยก็จะได้เป็น สองจุดหนึ่งจุดสอง Channel แท้เลยนะครับ โอ เอส ที่ใช้นะครับก็จะได้เป็นระบบปฏิบัติการ VIDAA นะครับ สเปคภาพและเสียงจัดเต็มแบบนี้ เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอยากรู้แล้วว่ารายละเอียดเบื้องลึกของรุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามในรีวิวนี้ได้เลยครับ Toshiba แปดสิบห้า แซด เจ็ดเจ็ดศูนย์ อาร์ นะครับ ก็จะมีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดนะ มี แปดสิบห้า นิ้วนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีไซส์รองลงมานะครับ อย่าง เจ็ดสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบห้า นิ้วนะ ซึ่งดีไซน์ของแต่ละไซส์เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับ ตัวขอบจอเนี่ยก็จะบางนะ ทั้ง สาม ด้านนะ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีความหนาขึ้นมานิดหน่อยนะ เพราะว่าต้องติดตั้งลำโพงนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการเล่นลวดลายอยู่ด้วยนะครับ ด้านมุมซ้ายนะครับ ก็จะมีการติดโลโก้ Toshiba เอาไว้ ส่วนมุมขวาเนี่ยก็จะมีการติดคำว่า Lexar เอาไว้ครับ ขาตั้งของรุ่นนี้นะครับจะเป็นทรงคล้ายกับรูปตัว T กลับหัวนะ วัสดุเนี่ยเป็นโลหะนะ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ในรุ่น แปดสิบห้า นิ้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกติดตั้งขาตั้งได้ สอง แบบครับ คือจะเป็นแบบกว้างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเป็นแบบแคบก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบกว้างเนี่ยระยะห่างของขาตั้งทั้งสองข้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร บอกเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อใครจะหาชั้นวางมาแมทกับตัวทีวีครับ มาดูด้านหลังเครื่องกันบ้างครับ จุดที่อยากให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็คือช่องลำโพง front firing นะที่อยู่บริเวณนี้ครับ ด้านขอบซ้ายขวาของตัวเครื่อง ส่วนลำโพงวูฟเฟอร์เนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงกลางนะ และลำโพงหลักนะครับยิงเสียงแบบ down firing ที่ด้านล่าง รวมเป็น สองจุดหนึ่งจุดสอง Channel ครับ ช่องต่อของรุ่นนี้นะครับให้มาค่อนข้างครบเลยนะ มีทั้งต่อจากด้านข้างแล้วก็ต่อจากด้านหลังนะครับ ซึ่งการจัดกลุ่มช่องต่อของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สองจุดหนึ่ง เนี่ยมาให้ทั้ง สี่ ช่องนะ จะอยู่ทางด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Antenna เอ วี In Headphone ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นพอร์ต Ethernet Optical ยู เอส บี รองรับการเชื่อมต่อไร้สายแบบ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม ครับ รีโมทของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสีดำทรงยาวแนว old school เลยนะครับ เพราะว่านี่มีปุ่มตัวเลขเนี่ยมาให้ด้วยครับ แล้วก็นี่ครับ นี่เห็นนี่ไหมครับ ปุ่มไมโครโฟน แสดงว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มเข้าแอปพลิเคชันต่างๆนะ ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ มีปุ่ม Netflix ปุ่ม YouTube นะครับ ปุ่ม Amazon Prime Video iQIYI นะครับ Viu Disney Plus นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยถือว่าตัวรีโมทของเขานะครับจับได้กระชับพอดีมือด้วยครับ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะรองรับ เอช ดี อาร์ ขั้นท็อปทั้ง Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญนะครับกับตัว Dolby Vision นะครับเป็นหลักเลยนะ อย่างตอนที่เราเปิดแอป Netflix ขึ้นมาดูเนี่ยหลายคนนะครับก็คงจะรู้แล้วว่าแอป Netflix เนี่ยเขามีการสตรีมภาพ เอช ดี อาร์ ทั้ง สอง แบบเลยนะครับ พอเราเปิดโหมดภาพขึ้นมาดูเนี่ยตัวเครื่องนะครับก็จะแสดงเฉพาะโหมดภาพ Dolby Vision เท่านั้นครับส่วนสไตล์ภาพของรุ่นนี้นะครับจะออกไปทางสวยสุภาพ คือสีสันเนี่ยมีความอิ่มเข้มกำลังดีนะครับไม่ได้มากจนดูผิดแปลก แล้วก็มุมมองในการรับชมเนี่ยก็ยังดีอีกด้วยนะครับ เพราะว่า panel ของเขาเป็น ไอ พี เอส นะครับ คือถ้าเอารุ่นนี้ไปตั้งวางไว้ในกลางบ้านนะครับ มองจากมุมไหนเข้ามาเนี่ยภาพก็ไม่ drop ครับ ด้านโหมดภาพสำเร็จรูปของรุ่นนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไปตามคอนเทนต์ที่เรารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ ก็จะเป็นแบบนึง คอนเทนต์ เอส ดี อาร์ เนี่ยก็จะเป็นแบบนึงนะครับ แต่ว่าก็จะมีหลักในการเลือกอยู่นะครับ ให้เราเลือกตัวโหมดภาพที่ชื่อว่า Cinema หรือว่า Filmmaker Mode ครับ ส่วนคอนเทนต์ Dolby Vision นะครับ เราสามารถเลือกใช้เป็นโหมด Dolby Vision Dark สำหรับการรับชมในที่แสงน้อยนะครับ โหมดนี้เนี่ยจะให้โทนภาพที่อบอุ่นดูสบายตานะครับ หรือว่าในตอนกลางวันเนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้เป็นโหมด Dolby Vision Custom ได้นะ เพราะว่าก็จะมีความสว่างมากกว่านะครับ แต่โทนภาพเนี่ยก็จะติดเย็นขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่เหมือนกับโหมด Dolby Vision Dark นะและการจะทำให้ทีวีนะครับถ่ายทอดภาพ เอช ดี อาร์ ออกมาได้สวยได้แจ่มเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ อย่างรุ่นนี้นะเขาก็จะใช้เป็นเทคโนโลยีนะ Quantum Dot นะครับบวกกับหลอด backlight แบบ Full Array Mini LED นะครับเมื่อ สอง อย่างนี้เนี่ยมาจับคู่กันนะเราก็จะได้ระดับสีดำนะครับที่ดียิ่งขึ้นบวกกับสีสันเนี่ยที่ทำได้กว้างกว่าเดิมนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเรารับชมหนังนะครับที่มีขอบ black bar บนล่างเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแสงลอดนะครับให้มากวนสายตานะครับบวกกับตอนที่เราดูหนังที่มีฉากมืดหน่อยเนี่ยเราก็จะเห็นระดับมิติของภาพนะครับได้อย่างชัดเจนเลย ระดับสีดำนะครับจะเกี่ยวข้องกับเมนูที่ชื่อว่า Local Dimming นะครับแนะนำว่าควรเปิดให้สุดไปเลยนะครับนอกจากระดับสีดำที่ดีที่สุดแล้วนะครับความสว่างเนี่ยยังเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งระดับ Dimming Zone นะครับของ แปดสิบห้า นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าโซนนะครับจากที่ลองวัดค่าภาพนะครับรุ่นนี้เนี่ยทำความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ราว แปดร้อยเก้าสิบ นิต ขอบเขตสีนะครับทำได้อยู่ที่ราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม แน่นอนครับว่ากระบวนการแสดงผลภาพนะครับบวกกับการคุมหลอด backlight Mini LED ที่วางเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาชิปประมวลผลที่ชาญฉลาดนะครับอย่างรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นชิป Lexar เอ ไอ Engine ซี อาร์ ไอ Gen สาม นะครับที่ภายในนี้เนี่ยเขาจะมีตัว เอ ไอ นะครับมาช่วยในการ Optimize ภาพและเสียงนะครับก่อนที่จะมาแสดงผลนะครับให้เราได้รับชมครับพูดถึงเรื่องชิปแล้วนะครับไม่พูดเรื่องการ Up Scale เนี่ยก็คงจะไม่ได้นะเพราะว่าทีวีขนาดใหญ่ แปดสิบห้า นิ้วแบบนี้เนี่ยการ Up Scale นะครับเป็นเรื่องสำคัญ ผมขออ้างอิงจากระยะการรับชมปกตินะครับ ซึ่งก็คือประมาณ สอง เมตรแล้วกันนะ ผมเปิดคอนเทนต์ Full เอช ดี นะครับ เปิดดูหนังทั้งบน Netflix แล้วก็คอนเทนต์ทั่วไปนะครับ บน YouTube เนี่ย ความคมชัดรายละเอียดของภาพนะครับ เป็นรองคอนเทนต์ สี่ เค แท้ๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง สเต็ปเท่านั้นนะ สามารถที่จะรับชมได้อย่างไม่ขัดอารมณ์ครับด้านฟีเจอร์ช่วยภาพเคลื่อนไหวของรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำว่าต้องเปิดนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเจอฉากแพนกล้องนะครับ ก็จะดูกระชากไปสักนิดนึงนะ ในการเปิดใช้งานนะครับ ให้เราเข้าไปที่หัวข้อ Motion แล้วก็ไปที่หัวข้อ Ultra Smooth Motion นะครับ เลือกเป็นระดับเคลียร์นะ ภาพเคลื่อนไหวก็จะดูดีขึ้นนะครับ ลื่นแบบเป็นธรรมชาติ สัญญาณภาพสูงสุดที่รุ่นนี้รองรับนะครับ คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่นะครับของ โฟร์ เค ที วี ในยุคปัจจุบันนี้เลยนะ แล้วการที่ตัวทีวีนะครับรองรับเฮิรตซ์สูงๆแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไร ก็จะมีประโยชน์กับชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าชาวเกมเมอร์เนี่ยสามารถที่จะแยกความแตกต่างนะครับ ว่าภาพมันลื่นหรือไม่ลื่นนะครับในตอนที่มีฉากเคลื่อนไหวเร็วๆแบบนี้ครับภาพลื่นอย่างเดียวไม่พอนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับฟีเจอร์อย่าง วี อาร์ อาร์ ที่ป้องกันภาพฉีกขาดด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเจอภาพเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ ภาพขาดเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นกับบนทีวีรุ่นนี้ครับ ส่วนค่า Input Lag นะครับ ก็ทำได้ดีเลยนะ บนสัญญาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า millisec นะครับ ส่วนถ้าใครนะครับอยากเล่นบนสัญญาณ โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เนี่ยก็ให้ไปปรับตรง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Enhanced Pro นะครับ แล้วในตัวเครื่องนะครับ เขายังมีฟีเจอร์อย่างเกมเมนูมาให้เราใช้งานด้วยครับ อย่างฝั่งซ้ายมือนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่า เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะครับ เอช ดี อาร์ เนี่ยเปิดอยู่ไหมนะ แล้วเรายังสามารถที่จะเลือกโหมดภาพในการเล่นเกมนะครับ เปิดปิด FreeSync เลือกเป้าจำลองนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบง่ายๆนะ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับเสียงของ Toshiba แปดสิบห้า แซด เจ็ดเจ็ดศูนย์ อาร์ นะครับ ก็ถือว่าทำได้อยู่ในระดับน้องๆ soundbar ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขามีลำโพงทั้งหมด สองจุดหนึ่งจุดสอง Channel นะ กำลังขับรวมเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ รองรับระบบเสียงทั้ง Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ การที่ตัวเครื่องเนี่ยเขามีลำโพงวูฟเฟอร์มาให้นะครับ ก็จะช่วยเสริมเสียงย่านเบสนะครับให้มันแน่นขึ้น บวกกับลำโพง front firing นะครับ ก็จะเสริมมิติเสียงโอบล้อมผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ จากการใช้งานจริงนะครับ ผมสัมผัสได้เลยว่าเนื้อเสียงของลำโพงเนี่ยมีความแน่นนะ แยกรายละเอียดซ้ายขวานะครับได้อย่างชัดเจน รวมถึงเราจะได้ยินเสียงจากด้านบนนะครับที่ลอยออกมาด้วย ตอนดูหนังเนี่ยถือว่าสนุกขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยครับ
Damn it! If they found us this fast, you know what that means? They can't see us.
ระบบปฏิบัติการที่รุ่นนี้ใช้นะครับก็จะเป็น VIDAA นะครับ ยู ไอ ของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างคลีนสะอาดตานะครับ เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ก็เป็นข้อดีนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน เมนูอะไรต่างๆแบบนี้ทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ติดมือนะครับ ในการดาวน์โหลดแอปสลับแอปต่างๆนะครับยังทำได้ไวอีกด้วย แอปสตรีมมิ่งหลักๆก็ให้มาค่อนข้างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix Amazon Prime Video Disney Plus Hotstar เอช บี โอ Max TrueVisions Now YouTube Viu iQIYI วี ที วี แต่ว่าก็จะมีแอปพลิเคชันบางประเภทนะครับที่ไม่ได้มาเต็มระบบนะครับ อย่างตัวแอปของ Apple เนี่ยก็จะได้เป็น Apple ที วี Plus แทนนะครับ แล้วก็จะมีแอป Local บางประเภทนะครับที่ยังไม่ได้มาใน Store นะครับ ก็คือพวก Monomax แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ครับรุ่นนี้รองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงด้วยครับ เราจะสั่งผ่านบนไมโครโฟนนะครับที่ตัวรีโมทก็ได้ หรือว่าเราจะพูดโดยตรงนะครับกับทีวีเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ สำเนียงไม่ต้องเป๊ะก็ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะ Hey VIDAA เปิด Netflix นี่เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งคำสั่งนะ Hey VIDAA ตั้งค่าระดับเสียง สามสิบ นี่เป็นไงครับ ใช้งานง่ายไหม เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฮิตเอาทีวีมาแสดงภาพศิลปะกันใช่ไหมครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะ นี่เข้าไปตัวแอปที่ชื่อว่า Art นะครับ ในนี้เนี่ยเขาก็จะรวบรวมเอาภาพศิลปะเนี่ยมาไว้มากมายเลยนะครับ เราก็สามารถจะเลือกเข้าไปใช้งานเข้าไปชมกันได้เลยนะ นี่เห็นไหมครับ เยอะแยะเลย แล้วก็ภาพเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่กรอบให้มันได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ด้านล่างนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวผมกดเข้ามาปุ๊บ เห็นไหม ลองไปใช้งานกันดูนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบในรุ่นนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยในการควบคุมตัวทีวีได้ด้วยครับ ก็คือให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า VIDAA นะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คือในตัวแอปเนี่ยเขาก็แสดงพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เราติดตั้งไว้บนทีวีนะ อย่างเวลาเราจะเข้า Netflix นะก็กดเข้าไปได้เลยครับ นี่หรือว่าเวลาเราอยากจะควบคุมตัวทีวีนะครับก็กดตัวรีโมทขึ้นมา การทำงานถือว่ารวดเร็วเลยนะครับ ติดมือมากกดปุ๊บไปปั๊บเลยนะครับ ก็ถือว่าเหมาะกับคนที่มีมือถือนะครับ ติดมืออยู่ตลอดเวลานะครับ ในตอนที่เรารับชมทีวีครับ การสตรีมข้อมูลนะครับจากบนสมาร์ทโฟน รุ่นนี้เนี่ยก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะรองรับแค่ Apple AirPlay เท่านั้นนะครับ สรุปแล้วนะครับ ผมถือว่า Toshiba แปดสิบห้า แซด เจ็ดเจ็ดศูนย์ อาร์ เครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจัดเต็มในเรื่องภาพแล้วก็เสียงเลยนะครับ ส่วนฟีเจอร์ของเขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้แพรวพราวมาก แต่ในภาพรวมเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งหลักๆ ก็มีมาให้ครบครันนะ ส่วนความเร็วนี่ก็คือติดมือจริงๆเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูตัวจริงกันนะ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ รวมไปถึง Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ